สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์ แอนด์ไลท์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้ก็มาทำคลิป NAKACHI นะครับแท่นที่สองนะครับเป็น ลงระบบใหม่หมดนะครับ ด้านในเป็น switching นะครับ สามพัน วี เอ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ class D เป็น class D รุ่นนะครับ สองพัน เอส นะครับ สองพัน เอส ก็สามารถรองรับโหลด สอง โอห์มมีระบบป้องกันสายลำโพงช็อตนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันลำโพงด้วยนะครับอ่ะ ข้างละ สามสิบ แอมป์เลยนะครับ ก็สบายสบายเลยทีเดียว พัดลมเป่าก็ สาม ตัวนะครับ ชุด switching หนึ่งตัว แล้วก็ชุดเป่า class D หนึ่งตัว ดูด หนึ่ง ตัว ระบายความร้อนได้ดีแน่นอน แล้วก็ class D มันจะได้เปรียบเรื่องความร้อนด้วย ความร้อนไม่ค่อยร้อนนะครับ เนื่องจากอาคลิปที่ก่อนหน้านี้เรา test ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คจัดส่งพร้อมกันนะครับ สองตัวนี้แต่ไปคนละจังหวัดนะ ตัวนี้น่าจะไป เขื่อนสิรินธรนะครับ ตัวนี้ของคุณพี่ที่อยู่กทมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ก็คุณพี่แกส่งมาทำสองแท่นนะครับ ที่บอกว่ารอหม้อแปลงนะครับ ก็หม้อแปลงมันไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยเอา switching ลงให้ switching มีข้อดีคือเขาดูแลหลังการขายแบบยาวๆเลยนะครับ class D ก็มีการดูแลหลังการขายแบบยาวๆนะครับสำหรับแท่นที่จัดมือหนึ่งเหมือนคุณพี่ท่านนี้นะครับ ลงระบบภายในเป็นอ่า ระบบของเรานะครับ ก็เดินระบบสายใหม่หมดเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ channel ซ้ายนี่เราจะมาขับเสียงกลาง Amazon โหลดที่ สอง โอห์มนะครับ ให้ชมกันนะครับ แหลม สอง ดอก กลาง สอง ดอกนะครับ อ่า channel ขวา เราจะมาขับ สิบแปด นิ้วดอก Challenger ที่ถอดออกจาก Amateur นะครับ ดอก แปดร้อย วัตต์โครงหล่อนะครับ สอง ดอก โหลดที่ สี่ โอห์มนะครับ แต่ขอย้ำก่อนนะว่า channel ที่สองเนี่ย ที่เราขับเบสเนี่ย ผมใช้ตัวนี้ตัดความถี่นะ ก็คือปล่อยสัญญาณเข้ามาปุ๊บ ผมเร่ง gain แค่เบสขึ้นนะครับ ที่เหลือเอาลงหมดนะครับ อาจจะตัดไม่ขาดเหมือน cross เหมือน pre ทั่วไปนะนะครับผมก็จะ test ให้ฟังว่ามันสามารถขับได้แรงๆเลยนะครับผม สเปคแท่นนี้นะครับ สิบสอง สิบห้า channel ละ สองถึงสาม ดอกสบายๆแบบอิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ สิบแปด นิ้วข้างละ สอง ดอกสบายๆเลย จัดไปนะครับ เพราะว่ามันมีระบบหนาแน่นมากนะครับ ด้านในก็คือ แทบจะเป็น top ๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับแท่นนี้นะ เรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต่อตู้อยู่นะนะครับ ว่ามีเสียงปุ๊บปะออกหรือเปล่านะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหาเพลงก่อน ปึ๊บ ตัวนี้ป้องกันลำโพงมันจะ on ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันตรวจจับอ่าว่า ภาคขยายเราพร้อมทำงานหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่พร้อมมันจะไม่ on นะนะครับ ป้องกันลำโพงของเรา เวลา channel ใด channel หนึ่งมีปัญหา อีก channel หนึ่งมันต้องใช้งานได้นะครับผมสุดยอดนะ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมา test เสียงให้ฟัง เดี๋ยวผมขอเลือกเพลงสักครู่ ฟัง channel แรกกันนะครับ ตอนนี้อ่าไม่ได้ใช้ไฟสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมเอาความทนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ความแรงก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ถ้าโหลดต่ำนะครับกำลังวัตต์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แล้วก็ความแรงก็แรงขึ้นแน่นอนนะครับ
ไกลไกลกันไป แต่
ไฟวิ่งติดปกตินะ
ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง
เดี๋ยวพาไปชมหน้าตู้ครับ
ฟังไม่มี ชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกล
นี่ครับ เสียงกลางใบนี้นะครับ เปียดใบนี้นะ หลังคาสั่นละเปิดแค่นี้นะครับ
ให้เธอได้อย่างไร เมื่อเจอเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจาง อีสายที่สวยดังดาว แค่ปล่อยฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอก็สุขดีใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของเธอที่มี เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆนั้นดีใจ ขอบคุณรางวัลพิเศษจากทีมงานและเจ้าภาพด้วยนะคะ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยกลับหลังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยรอขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อเจอเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือน
แรงมากครับ
ที่คอยสาดให้รอยช้ำจาง ที่สายที่สวยดังดาว แค่ปล่อยฉันหิวใจของเธอได้ไหม
หลังคาสั่นแล้ว
ได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอก็สุขใจ ในความเป็นไป อย่าปล่อย
ตัวนี้ขอย้ำนะว่าเสียงกลางเราต่อตรงๆนะยังไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงนะยังแรงขนาดนี้ตัวนี้ขับเบสเราเร่ง gain ผ่าน mix นะครับก็เลยได้เนื้อเสียงประมาณนี้แต่ถ้าลูกค้าเอาไปผ่าน cross หรือผ่านเครื่องปรุงเนี่ยสบายๆเลยนะครับสเปคก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ โอเคประมาณนี้แหละมันสร้างเสียงรบกวนนะครับ ก็อยาก test ให้ชมว่ามันขับได้จริงนะครับไม่ได้โม้นะแล้วก็ ตอนปิดเครื่องเนี่ยก็คือปิดเครื่องก็คือตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีปุ๊ไม่มีป้าออกลำโพงแน่นอนระบบป้องกันหนาแน่นขนาดนี้นะครับ อ่ะถอดปลั๊ก แล้วก็มาเช็คอุณหภูมิความร้อนนะครับแบบเพิ่งปิดเมื่อกี้เลยนะครับเช็คชุดเฟสก่อนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวยิง วัดอุณหภูมิมาให้ดูนะครับว่ามันไม่ร้อนเลยนะครับชุด class D นะครับ class D ยิ่งสบายครับเพราะว่า class D มันรองรับโหลดถึงสองโอห์มนะครับ เวลาสายลำโพงมันแตะกันนะครับก็จะมีวงจรตรวจจับนะครับก็จะขึ้น แอล อี ดี เวลาสายมัน ปลดออกจากกันเรียบร้อยแล้วก็คือจะทำงานปกติเหมือนเดิมนะครับไม่มีปุ๊ปะไม่มีระเบิดนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกค้าจะเอาสายลำโพงไปช็อตเล่นช็อตเล่นอย่างนั้นนะครับเวลาช็อตไปช็อตมาช็อตเล่นๆบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยววงจรมันจะคลาดเคลื่อนได้นะนะครับเวลามันช็อตจริงๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะตัวนี้เอา safe ไว้นะครับเอา safe ไว้จริงๆนะครับเวลาสายลำโพงมันแตะมันไม่พังจริงๆนะครับแล้วก็มีดูแลหลังการขายทั้งสองชุดไม่ว่าจะเป็น switching หรือเป็น class D นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับยกมือเดียวก็ขึ้นได้สบายนะครับ แรงจากของเดิมนะครับ น่าจะสี่เท่านะครับ ของเดิมก็ประมาณราวๆสองร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับตอนนี้ก็ราวๆ อ่า ห้าร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับแต่ถ้าโหลดสี่โอห์มก็ราวๆพันวัตต์ นะครับก็ไฟมันตกนะครับที่ test dummy load แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะนะครับก็ คุ้มราคานะครับคุ้มราคาแล้วก็ การดูแลหลังการขายก็ยาวๆนะครับสำหรับแท่นนี้ไฟวิ่งอะไรติดหมดนะครับหลังแท่นก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับ NAKACHI นะครับ เอ็น เค หนึ่งหกห้า ใครยังใช้อยู่อยากให้มันแรงขึ้นเพื่อเอาไปเปิดสังสรรค์ก็จะมีรุ่นราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับ switching ตัวลงตัวรุ่นแรกก็มีรุ่นแรกจะราคาไม่ค่อยแรงแต่จะเหมาะกับพวก สิบห้า นิ้วนะครับขับเบสสิบห้า นิ้วไม่เหมาะกับ สิบแปด นะ แต่ถ้ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับ สิบแปด นะครับ รองรับสี่ดอกสี่ดอกก็คือข้างละสองนะครับผมส่วน สิบสอง สิบห้า จัดไปเลยข้างละสามก็ไม่มีปัญหา นะครับผมใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ถ้ามือหนึ่งมันก็ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ มือหนึ่งมันก็อย่างที่ว่าเนาะคุณภาพก็ตามราคาครับผม อ่าบางค่ายก็ขายไปในราคาถูกๆ แต่ไม่มีการดูแลหลังการขายก็มีนะ ลูกค้าก็ลองพิจารณาเลือกชมดูนะครับ สำหรับผมก็แนะนำให้ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับแท่นโมรุ่น จัดเต็มขนาดนี้นะครับ ก็ค่าจัดส่ง <laughs> ตัวนี้ร้อยกว่าบาทนะครับ เบามากเลยนะครับ ส่วนตัวหม้อแปลงก็สองร้อยนะครับ ปกติเลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะปิดคลิปประมาณนี้นะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม นะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นไปได้ก็กดไลค์ กดแชร์ให้สมาชิกท่านอื่นได้รับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาทิซาวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมขึ้นงานอีกเยอะเลยนะครับ นี่ พี่บิ๊กของเรานะครับ ผมเริ่มรื้อระบบสายเตรียมเดินแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชมคลิปต่อไปกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ